คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามารอหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ อาจสิหาตั้งแต่เห็ดกับตักลิงงอนตักแบดอะค่ะ มันเป็นนาของประเทศนี่ไหมค่ะ เนี่ยค่ะ ย่างบูปลาอยู่ผู้เดียวค่ะ คนที่บ้านที่ชาแนลได้ ทางนึงบ่เต็มดีหรอกค่ะ แต่ว่าคนที่บ้านชาแนลเอาไปอัน อันเก็บไว้รถแล้วไหมค่ะ อัน คนที่บ้านชาแนลเอาไปอัน ทำความสะอาดบ้านไหมค่ะตัดตั้งแต่ขางวดนี่ อัน คนที่บ้านชาแนลมีธุระ แต่ว่าอัน ความที่ว่าอยู่บ้านบ่ติดนะคะ คนที่บ้านชาแนลก็เลย โอ้ยเนาะ หญ้าหาดเขา ก็เลยมาพาเขาปลาจักหน่อยนะคะ เห็นบ่ค่ะ มันจะดอกใหญ่เด้อค่ะ ทางแรกคนที่บ้านชาแนลน่ะดอกบ่ใหญ่ค่ะ เขาอยู่ติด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 กันแล้วเขาก็ดอกบ่ใหญ่แหมค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือดอกใหญ่อัน ปีที่แล้วมันเก็บกับน้องเขาแต่ว่าฝั่งนี้ อัน บ่มีเด้ค่ะ แต่ว่าอันนี้คนที่บ้านชาแนลลองย่างเบิ่งซื่อๆ คนที่บ้านชาแนลกะว่าสิย่างไปอัน เบิ่งจุดที่เคยเก็บอันอยู่ทางพุ่นแล้วก็สิย่างกลับมาจั่งซี้แหมค่ะ คนที่บ้านชาแนลก็เลยอัน นี่ค่ะใหญ่ใหญ่ค่ะบ่ ดอกเล็กดอกแรก ดอกที่สอง ใหญ่ติดกัน นี่พวกนี้มันอยู่ข้างล่างเห็นบ่คะ ใหญ่คักใหญ่นี่ ทำถอยปนหน่อยโลดค่ะ คนที่บ้านชาแนลก็สิงัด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 ไว้อย่างสิละค่ะงัดทิ้มไว้แล้วก็คนที่บ้านชาแนลก็สิ อัน ตัดขาทีเดียวสิไหมค่ะ เพราะว่า คนที่บ้านชาแนล อยู่ไกลถัง อันนี้ถังนี้เพิ่งเทได้บ่กี่ดอกดอกค่ะ ใส่ละจุ่มหนึ่งอยู่ใส่ละ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อยู่ในป่าเนี่ยค่ะ มีแต่ดอกยังไงเออได้ดอกยังไงสิแค่แน่ แต่ว่าเทใส่กระจาดเขาแล้วๆอันนี้เอาไปขายอะค่ะเทใส่กระจาดเขารู้สึกว่าเต็มเต็ม ดอกน้อยๆมันบ่เต็มแต่ว่าดีอยู่อย่างคือมันบ่แห้งแม่ค่ะ มันบ่แห้งมันดี อันคนที่บ้านชาแนล ถึงจะเอามีดตัดขากัน ถ้ามันอยู่ในสีมันก็เข้าไปตัดบ่ได้หรอกค่ะคนที่บ้านชาแนลก็ต้อง ดึงออกมาคือเก่าค่ะ แค่ดึงจับโคนๆมันใหญ่มันขาดแค่นั้นแหละค่ะเห็นบ่ค่ะ ดอกบักย้อย เห็นบ่ค่ะ ไปเบิ่งเอาขี้เหนียวแค่หน่อยกันเห็นบ่ค่ะ ซ้ำถ้วยป่นน่ะโลดค่ะ โอ้ยเนาะ เจ้าทำไมดอกใหญ่อย่างนี้เอ้า มึงเนี่ยมันอยู่ในสี่ไหมค่ะเห็นบ่ นะคะขึ้นล่าโอ้เสียดายเด้ เจ้าเป็นคือเกิดอยู่ในแท้คะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยเนาะ มันก็ขายบ่ได้จักดอกสี่ดอกพุ่นนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็ทำมาจ่อยเนี่ยมึงนี่ก็ดอกใหญ่ๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ เมืองเสียค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พุ่นนะอ้อมไปทั้งพุ่นนะคะ คนไทยบ้านชาแนลว่าสามารถสิดึงออกมาได้ ต้องใส่สองมือค่ะเห็นปะค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ มันต้องใส่สองมือค่ะมองเนี่ย อันมือหนึ่งคนไทยบ้านชาแนลจับกล่องอยู่ไหมคะ เขาเกิดเป็นแพงจ้ะเออฟัง นี่ปีที่แล้วคนไทยบ้านชาแนลย่างมากับน้องเขาอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะว่าย่างได้ย่างตื่นขนาดนี้ อันนะ ก็เลยบ่เจอเลยจังใดบ่รู้คือกันค่ะแต่ว่าบ่เจอเลยค่ะ ย่างสามคนหุ่นเด้ค่ะปีที่แล้วค่ะมึงเนี่ย บ่เจอ อาจจะบ่ได้ย่างต่ำหรือจังใด ป่ามันเปลี่ยนน้ำสุปีไหมคะมึงแน่คนไทยบ้านชาแนลออกบ่ได้ค่ะ อันคนไทยบ้านชาแนลยานบ่ได้ขามันค่ะ อึบ อึบถึง โอ้ยเห็ดยังไปดอกแง่ค่ะแง่เนี่ยเห็นบ่ค่ะ นั่นมีสีมีเหมือนเด้ค่ะเนี่ยค่ะถ้าได้เกิดนะคะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ คักแน่พูนอยู่ในป่าผุนก็มีค่ะ โอ้ยเนาะ โชคดีโชคดีโชคดี เก็บกระสิไป ทำความสะอาดบ้านค่ะ เพราะว่า มีธุระนิดนึงมือนี่ค่ะ ต้องเฝ้ากลับบ้าน เมื่อกี้เอาไปเทสะบอกสามีว่าเสียวไปปัดบ้านโอ้บ่เป็นหยังเพราะเขาต้องเฝ้ากลับบ้านเพิ่นว่า เคยเก็บแบบเอาไปปัดบ้านอยู่เด้ค่ะตอนนั้นไปค่ำไปกับน้องเขาอีกปลาหนึ่งค่ะไปปัดบ้านพะนะบอกกัน ไปปัดบ้านอีหลีเพราะมันต้องใส่เวลานะคะ ถ้าเขาปัดมันก็ดอกนึงมันใส่เวลาโดนไหมคะมันก็ติบ่ทันเวลาไหมคะมันค่ำไหมตอนนะคะแต่ตอนนี้มันบ่ค่ำหรอกค่ะแต่ว่าคนที่บ้านชาแนลออกบ้านเสาอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะ มันเก็บยากในจักหน่อยถ้าถึงเก็บยากถึงปัดแน่มันต้องอยู่หมดมือไหมคะ คนไทยบ้านชาแนลบ่มีเวลาค่ะ โอ้ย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  อันเก็บดอกอื่นตะบานตีนกัน มึงเนี่ยค่ะ ดอกงามๆ ค่ะ งามคัก โอ้ย ในนุ่มๆยังสิละดีค่ะ ได้บ่ต้องพิจารณาว่าโอ้ยดอกนี้เอาได้เอาบ่ได้สิไหมคะเนี่ย เนี่ยของจุ่มนี้คนไทบ้าน ชาแนลจะเอาจุ่มนี้ออกไปเบิ่งอืมอย่าโดนขาหักด้วยจ้ะ จุ่มเดียวโอ้ยจุ่มเดียวออกบ่เบิดซ้ำ เดี๋ยวคนไทบ้าน ชาแนลดึงออกให้เบิ่ง ขออย่างเดียวอย่าขึ้นล่านะจ๊ะ ขึ้นล่ากอะ พิจารณายากปัดกะยากเฮ็ดนั่นกะยากขึ้นล่าเพราะว่าเฮา อันของเขาก็สิขึ้นล่านำสิไหมคะ นะคะจุ่มเดียว บักลาย หกเจ็ดดอกบ่ล่ะ คักนี่ อีพี่นี่พ่อแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนลก็สิฟ้าวจกเอาเฮ็ดล่ะค่ะมันต้องใส่สองมือนะคะ มันก็จะให้เบิ่งบ่ได้ไหมค่ะ คนที่คนไทบ้าน ชาแนลบ่มีขาตั้งกล้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ